สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัสดุ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามในประเด็นนี้กันครับ ในหน่วยงานซึ่งมีหัวหน้าเจ้าหน้าที่โดยตำแหน่งอยู่แล้ว หัวหน้าหน่วยงานจะแต่งตั้งบุคคลอื่นให้เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ อีกจะได้หรือไม่ ขอตอบประเด็นคำถามดังนี้นะครับ หนึ่ง ตามระเบียบไม่ได้กำหนดจำนวนบุคลากร ในการทำหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างไว้ กรณีนี้จึงเป็นดุลพินิจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ที่จะพิจารณาแต่งตั้งหัวหน้าเจ้าหน้าที่ แต่อย่างไรก็ดี การแต่งตั้งหัวหน้าเจ้าหน้าที่ดังกล่าว จะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม เช่น ปริมาณงานที่มีจำนวนมาก เป็นต้น โดยจะต้องระบุหน้าที่ความรับผิดชอบให้ชัดเจน สอง เมื่อมีคำสั่งแต่งตั้งหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุตามข้อหนึ่งแล้ว สามารถลงทะเบียนหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุเพิ่มอีกตามคำสั่งที่แต่งตั้งดังกล่าวได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Instagram Facebook เว็บไซต์ สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด และท่านสามารถแอดไลน์เป็นเพื่อนกับเราได้ทาง ไลน์ Official ตาม ไอ ดี นี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ที่กลุ่มงานวิชาการ สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด โทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง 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 แปด หก ขอบคุณและสวัสดีครับ